มีใครทราบไหมคะว่าคำว่าสาร คำว่าศาสตร์ และคำว่าสารที่ใช้รอเรือ 3คำนี้ค่ะ มีความหมายแตกต่างกันอย่างไร วันนี้ช่องคำไทยๆพาทุกๆคนมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยคำว่าสาร ที่สะกดด้วยสอเสือสระอา สอเสือการัน แล้วก็นอหนูนะคะ และคำว่า สาสน์ที่สะกดด้วยสอเสือสระอาสอเสือ แล้วก็นอหนูการันค่ะ คำสองคำนี้นะคะ จะมีความหมายว่า เป็นจดหมายการประชุมของประเทศหรือว่าประมุขนะคะ หรืออาจจะเป็นประมุขสงฆ์ค่ะ ที่ใช้ในการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศค่ะ ส่วนคำว่าสารที่สะกดด้วยสอเสือสระอารอเรือค่ะ คำคำนี้ค่ะก็จะหมายถึงจดหมายค่ะ ของคนทั่วๆไปค่ะ จะใช้คำว่าสารที่สะกดด้วยสอเสือสระอารอเรือค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเป็นจดหมายของพระมหากษัตริย์ เราก็จะเรียกว่า พระราชสารที่สะกดด้วยสอเสือสระอาสอเสือกาลันแล้วก็นอหนูนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นจดหมายของประธานาธิบดี หรือว่าประมุขของประเทศค่ะ ซึ่งแต่ละประเทศนะคะก็จะมีชื่อเรียกกันต่างกันไป ในที่นี้ค่ะก็จะเรียกว่า อักษรสาร เขียนเป็นอักษรสาร สะกดแบบนี้ค่ะสอเสือสระอาสอเสือนอหนู หรือว่าอักษรสารที่สะกดด้วยสอเสือสระอาสอเสือนอหนูการันก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นจดหมายของสมเด็จพระสังฆราช เราก็จะเรียกว่า สมณสาสน์ค่ะ สะกดด้วยสอเสือสระอา สอเสือแล้วก็นอหนูการันค่ะ และถ้าเป็นจดหมายของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า เราก็จะเรียกว่า พระสมณสาร สุดท้ายค่ะ ถ้าเป็นจดหมายของบุคคลทั่วไปค่ะ เราจะใช้คำว่าสารที่สะกดด้วยสอเสือสระอารอเรือค่ะ เช่น สารของนายกรัฐมนตรีถึงประชาชน สารของผู้อำนวยการโรงเรียนถึงนักเรียน คำว่าสารและคำว่าศาสตร์ มีใครสงสัยกันไหมคะว่าทำไมสายไม้ธนคาตนะคะ ไม่เหมือนกัน ทำไมใส่กันอยู่คนละที่ค่ะ ซึ่งพระยาศรีสุนทรโวหารค่ะ ได้เขียนถึงนอหนูการัน มีตัวนอหนูเติมท้ายไม่อ่าน หนึ่งในคำนั้นค่ะ ก็จะมีคำว่า พระราชสาร และอธิบายเอาไว้อีกในเล่มหนึ่งนะคะว่า ข่าวราชสาร มีข้อบรรหาร สืบเนื่องเรื่องราว ต้องใช้ศาสนะ ตามระบินสาว สืบมายืดยาว มคธยืนยัน บรรดาคำสั่ง ใช้ว่าสารนั่ง บ่ได้แปรผัน ต้องเขียนศาสนะ มีนอหนูการัน อ่านตามคำสำคัญว่า ราชสาร และนะคะเล่าว่าเดิมค่ะ การใช้สารที่สะกดด้วยสอเสือสระอารอเรือค่ะ เพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นสอเสือสระอาสอเสือนอหนูนะคะ คราวในสมัยของรัชกาลที่ 4 ค่ะ ดังว่า สาระนั้นไซแต่ก่อนก็ได้ เขียนใช้มานาน เพิ่งจะเปลี่ยนผลัดในรัชกาลพระบาทภูบาลที่สี่โกสินทร์ ซึ่งนววรรณพันธุเมธานะคะ ท่านค่ะก็ได้เขียนถึงประวัติการใช้คำว่าสารนะคะ ซึ่งได้สอดคล้องกับพระยาศรีสุนทรโวหารด้วยเช่นกันว่า แรกใช้ในสมัยของรัชกาลที่ 4 โดยอ้างถึงพระบรมราชาธิบายค่ะ ว่าด้วยพระราชสารของรัชกาลที่ 4 ในตอนท้ายค่ะของพระองค์ได้สรุปเอาไว้นะคะว่า ถ้าจะดูตามอย่างอุทาหรณ์ในมคธที่เรียกว่าบาลี ในที่ว่าพระมหากษัตริย์มี พระราชสารไปถึงกันก็ดี ในที่ว่าฟังสาร สดับสารเป็นต้นก็ดี คงมีว่า ศาสนัง ทั้งสิ้นทุกแห่ง นอกจากบาลีที่ไทยแต่งในเมืองนี้แล้วไม่เห็นมีใครเรียกหนังสือฝากว่าสารเลย รังเกียจใจอยู่จึงได้เปลี่ยนเสียว่า ราชสาร แต่ซึ่งแปลงดังนั้นผิดอย่างเก่าไป ผู้ไม่เคยใช้จะสำคัญว่า ผู้แปลงนั้นเป็นชาววัดนักอุตริไป ไม่เคยใช้อยู่อย่างเก่าก็ตามไม่ห้าม โดยที่ท่านนววรรณนะคะได้อธิบายค่ะ อีกต่อไปนะคะว่า นี่แสดงว่าคำว่าราชสารเพิ่งมีใช้ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่เอง น่าสังเกตนะคะว่าในพระบรมราชาธิบายนี้คำว่าสารไม่มีเครื่องหมายไม้ทันตคาตที่ตัวนอหนูอย่างปัจจุบันนี้ค่ะ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ ให้เขียนเครื่องหมายไม้ทันตคาตที่ตัวนอหนู และให้ออกเสียงศาสตร์ อันที่จริงค่ะคำว่าสารนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำริให้ใช้แทนคำว่าสาร ถ้าต้องการให้ออกเสียงอย่างเดียวกับคำว่าสาร น่าจะเขียนเครื่องหมายไม้ทันตคาตที่ตัวสอเสือ คำที่เขียนเช่นนี้ในหนังสือเก่าบางเล่มก็มี เช่น สารสมเด็จของสมเด็จพระบรม สารสมเด็จของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์และสมเด็จเจ้าฟ้า และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ แต่ปัจจุบันท่านใช้เขียนเครื่องหมายที่ตัวนอหนู เพราะกล่าวกันว่าภาษาไทยไม่นิยมเขียนเครื่องหมายทันตคาตที่พยัญชนะกลางคำ โดยที่ปัจจุบันนะคะพจนานุกรมค่ะ ก็ได้เก็บคำว่าสารที่สะกดแบบนี้ค่ะสอเสือสระอาสอเสือกรันนอหนูเอาไว้แล้วค่ะ ในพจนานุกรมนะคะ ฉบับราชบัณฑิตยสถานค่ะ ส่วนในด้านของจดหมายข่าวราชบัณฑิตยสถาน ได้อธิบายนะคะ การเขียนคำว่าสารเอาไว้ว่า การที่พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ไม่เก็บคำว่าสารที่มีสอเสือกรันแล้วก็นอหนูนะคะ เพราะเป็นคำที่อ่านแล้วก็เขียนผิดอักขระวิธีไทยของคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต คำบาลีสันสกฤตนั้น พยัญชนะตัวที่ไม่มีรูปสระกำกับอยู่ และไม่ใช่ตัวควบกล้ำหรือตัวสะกดค่ะ จะอ่านเหมือนกับว่ามีสระอะผสมอยู่เสมอ โดยเฉพาะพยัญชนะตัวท้าย เช่นคำว่า ศาสนะ เมื่อไทยนะคะได้รับภาษาบาลีสันสกฤตเข้ามาค่ะ มักจะนิยมแปลงพยัญชนะตัวท้ายเป็นตัวสะกดบ้าง เช่นคำว่า กาละ อ่านเป็น ขยะ ซึ่งแปลงเป็นไข แปลงเป็นตัวสะกด แล้วก็ตัวการันบ้างค่ะ เช่นคำว่า สนุษเป็นสัตว์ วิโรธ และคำนี้นะคะก็จะมีแผนการใช้มาแต่โบราณกับลิขิตของพระสังฆราชค่ะ เช่น สมณสาร พระราชหัตถเลขาทางราชการ เช่น พระราชสารเท่านั้นค่ะ ส่วนที่มีใช้กับคำว่าสารที่สะกดด้วยสอเสือสระอาสอเสือการันแล้วก็นอหนูนะคะ และอ่านว่าสารค่ะ เนื่องจากค่ะ จะมาจากชื่อหนังสือสารสมเด็จ ซึ่งเป็นหนังสือนะคะที่รวบรวมจดหมายโต้ตอบเกี่ยวกับความรู้ทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี ภาษา รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะ ระหว่างของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ กับสมเด็จพระยานริศรานุวัติวงศ์ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นที่รู้จักกันมากค่ะ โดยรู้จักกันแพร่หลายอย่างมากคำว่าสารนะคะ จึงติดหูติดตาแล้วก็นำไปใช้ในความหมายของคำว่าจดหมายกันอย่างแพร่หลายค่ะ ขอบคุณค่ะความรู้จากนววรรณ พันธุเมธา ราชบัณฑิตยสถาน ศรีสุนทรโวหารพระยา ศึกษาธิการ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้ดีๆค่ะ แบบนี้ในช่องคำไทยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆค่ะ สรรหาความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ มาแบ่งปันเผยแพร่ให้ทุกๆคนอีกครั้งค่ะ วันนี้ค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ